สวัสดีค่ะ พบกับธุรกิจใหม่ของน้อยโพงามเริ่มแรกเกิดมาเลยเพราะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยขายส้มตำขายข้าวเหนียวขายลาบน้ำตกมาตลอดซึ่งน้อยก็ได้รับตัดถ่ายทอดมาอีกทีนึงและด้วยกับฝีมือของเราที่มาเริ่มทำจากนั้นมายังไม่มีทุนเนาะก็ต้องรอเขา
ก็วันนี้มีทุนแล้วค่ะ ก็เลยคิดว่าเออเห็นคุณแม่ทำร้านส้มตำมาเกือบยี่สิบปีแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
หลายๆครั้งก็มีคนมาถามที่ร้านว่าเอ้ยทำไมไม่ทำน้ำปลาร้าขาย
สมัยตอนที่เป็นตลกไปโชว์ต่างประเทศที่อเมริกาออสเตรเลียทางยุโรปทางฝ่ายอเมริกาที่ไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆฝูงๆหรือว่าคนที่มาชมตลกเขาถามบอกคุณน้อยอะทำส้มตำอร่อยไปได้ปลาร้ามาจากไหนบอกอ๋อนี่ต้มเองอะไรเองหมดเขาบอกทำไมไม่ทำส่งมาที่นี่บ้างเรื่องใจเอ๊ะมันจะใช้ทุนมากแค่ไหนพอมาปรึกษาลูกแล้วมันใช้ทุนหนักทีเดียวแต่โชคดีหญิงเขามีเพื่อนที่ช่วยคิดก็เลยรวมใจแม่มาลงทุนอะไรที่อร่อยอะไรที่เด็ดเราจะใส่ในนั้นหมดจำไว้นะคะส้มตำน้อยโพงามค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะสำหรับน้ำปลาร้าน้อยโพงามนะคะ ก็เป็นสินค้าแรกนะคะของหญิงกับคุณแม่นะคะสำหรับใครที่รักตั้งแต่รุ่นแม่น้อยมาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็มารักหญิงอีกไงก็ฝากอุดหนุนสินค้านี้นะคะ ซึ่งเป็นสินค้าที่คุณแม่เนี่ยเรียกได้ว่าทำมาตั้งแต่จากใจเลยก็คือเทสทุกอย่างอยากให้มันออกมาดีที่สุด ส่วนผสมทุกอย่างอันไหนยังไม่ดีตีกลับไปที่โรงงานเอามาใหม่ คือใช้เวลานานมากนะคะในการปรุงรสกว่าจะได้รสที่ใกล้เคียงแล้วก็ถูกใจที่ร้านที่ร้านที่คุณแม่ทำแล้วก็ต้มเองอันนี้เราออกมาจากโรงโรงงานเลยจริงๆสะอาดนะคะแล้วก็ผ่านอย.ด้วย
ใช่ ถูกใจแม่ อือหือ นะฮะ ก็ก็ อย่างที่ลูกเคยพูดบอกจะแกลแกงแต่ละอย่างเนี่ยตลาดโน้นตลาดนี้ตลาดนั้นน้อยไม่ใช่อยู่กับที่มะขงมะเขือเทศส้มตรงส้มตำแล้วต้องเช็คต้องอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งถั่วฝักยาวพองไปก็ไม่ได้นวดไปก็ไม่ได้น้ำปลาร้าเนี่ยต้องไปเฝ้าเองต้องยิงเองจนกระทั่งคนผลิตเขาจะต้องบอกว่าแม่น้อยเขาทำกันกันง่ายๆกันเลยแม่น้อยไม่ต้องฉันง่ายกับเขาไม่เป็นไง อย่าลืมนะคะแม่น้อยทำเองแซ่บแน่นอนค่ะ
ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับปลาร้าแม่น้อยนะคะ มีทั้งสูตรนี่เลยนะคะต้นตำรับสีม่วงนี่คือสูตรเข้มสุดๆกับส่วนผสมต่างๆ
อันนี้อย่างดีปลาน้ำจืดราคา สี่สิบห้า บาทน้ำปลาร้าเนี่ยปรุงสารพัดจะทำต้มทำยำทำอ่อมอยากกินน้ำปลาร้าไม่ต้องไปสั่งเลยหาเนื้อปลาร้าดิบมาทำไม่ต้องอยู่ในนี้เลยค่ะเทลงไปสักตวักหนึ่งแล้วเอาพริกป่นใส่เอาพริกป่นมันมะนาวบีบก็เป็นปลาร้าราดข้าวคลุกข้าวได้อย่างสบายต่อมานี้มาเป็นตรงนี้อันนี้ค่ะปลาน้ำเค็มอร่อยแน่นอนเลยค่ะ
มะนาว ฝากไว้สำหรับสองสูตรด้วยนะคะ สูตรม่วง สูตรต้นตำรับจากคุณแม่น้อยนะคะ แล้วก็สูตรนี้เป็นสูตรปลาน้ำเค็มค่ะ
ค่ะ อร่อยแน่แม่น้อยทำเย้ คิดจะแซ่บคิดจะนัวคิดถึงปลาร้าน้อยโพงามอร่อยแน่แม่น้อยทำ